ครับ สวัสดีครับ บันทึก ณ วันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2566 กราบเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน มาบอกกล่าวเล่าหรือถึง หรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับหลวงปู่สงฆ์ กนฺตธมฺโมนะครับ หลวงปู่สงฆ์ กนฺตธมฺโม วัดบ้านทราย ตำบลบ้านทราย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี พระเกจิคณาจารย์ผู้เฒ่านะครับ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นดังมังกรฟ้าเทพยดาพลัดถิ่นนะครับ เรื่องราวนะครับ เรื่องราวอัตชีวประวัติ เรื่องราวความเป็นมาต่างๆ ในองค์ท่านนะครับ ก็มีการบันทึกเอาไว้นะครับ ก็สามารถที่จะไปสืบค้นหานะครับ เรียนรู้ทำความเข้าใจกันได้นะครับ หลวงปู่สงฆ์ กนฺตธมฺโมนะครับ ถือว่าเป็นลูกหลานนะครับ เมืองศรีสะเกษ ลูกหลานพระธาตุเรืองรองนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ผู้เฒ่าบวชสองครั้งนะครับ ผมเคยได้กล่าวอ้างอิงพิงถึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการน้อมถวายความอาลัยอาวรณ์นะครับ พระเกจิคณาจารย์ผู้เฒ่าทั้งหลายแหล่นะครับ ที่ได้ล่วงลับดับขันธ์ ธาตุขันธ์สังขาร ปล่อยวางนะครับ หมดสิ้นนะครับ ภาระในทางพระพุทธศาสนานะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมากล่าวถึงหัววิชานะครับ หัววิชานะครับ ก็คือตะกรุดนะครับ ตะกรุดยุคใหม่นะครับ ถือว่าเป็นตะกรุดยุคใหม่ เพราะท่านเป็นเกจิคณาจารย์นะครับ ที่เพิ่งปล่อยปละละวางธาตุขันธ์ไปเมื่อประมาณนะครับ ประมาณวันพุธที่ 23 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2558 นะครับ ดังนั้นนะครับ ตะกรุดที่เราจะกล่าวถึงท่านทำไว้นะครับ อย่างเป็นมาตรฐานสากลนะครับ ที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันสองรุ่นนะครับ รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นแผ่นโลหะเนื้อเงิน แผ่นโลหะเงินนะฮะ ที่เป็นแผ่นสำเร็จรูปเนี่ย แผ่นบางๆเนี่ยนะครับ ก็ขนาด 4 นิ้วคูณ 4 นิ้ว แล้วนำมาตัดนะครับ นำมาตัดแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับ แล้วก็ม้วนใส่บรรจุในหลอดนะครับ ม้วนแล้วบรรจุในหลอดนะครับ ก็ดังที่เราเห็นนะครับ ก็ยังมีการตอกโค้ดตอกนัมเบอร์นะครับ ตอกหมายเลขลำดับกำกับตะกรุดนะครับ รุ่นสอง รุ่นสองก็จะเป็นแผ่นตะกรุดเนื้อทองแดงนะครับ ก็ขนาดไซซิ่งก็เท่ากันนะครับ ก็นำมาม้วนนะครับ นำมาตอกนะครับ ก็มีโค้ดนะครับ มีหมายเลขนัมเบอร์นะครับ ดังนั้นนะครับ ตะกรุดนี้นะครับ เป็นตะกรุดที่ท่านลงเรียกสูตรลงพระอักขระคาถาด้วยมือของท่านเองนะครับด้วยมือของท่านเอง นะครับแล้วก็ลูกศิษย์ก็นำมาช่วยม้วนแล้วก็บรรจุหลอดนะครับถือว่าเราจะต้องศึกษาและสังเกตจดจำโค้ดนะครับจดจำโค้ด นะครับจดจำโค้ดที่ปรากฏ นะครับจดจำโค้ดที่ปรากฏแล้วก็ลำดับหมายเลขในการตอก นะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ได้ชัดเจนเพราะผมไม่ได้เจาะนะครับไม่ได้เจาะไว้ให้นะครับ หรือเจาะไว้แต่ผมยังหาไฟล์รูปไม่เจอนะฮะก็น่าจะเป็นโค้ดสอเสือนะครับอยู่ในหยดน้ำนะครับ สอเสือก็มาจากคำว่าสงฆ์นะฮะ จริงๆนะครับท่านชื่อประสงค์นะครับประสงค์แต่พอเวลาไปทำหลักฐานทางราชการแล้วเนี่ยนะฮะ ในการนำใบ สุทธิพระนะครับเขียนคำว่าสงฆ์ที่หมายถึงว่าพระสงฆ์นะครับ ก็เลยเรียกกันว่าหลวงปู่สงฆ์ตั้งแต่นั้นมานะครับ ส่วนสำหรับอีกดอกหนึ่งก็จะเป็นตะกรุดเนื้อทองแดง นะครับเนื้อทองแดงนะฮะพอดีผมมีการเจาะโค้ดเจาะหมายเลขกันไว้อย่างชัดเจน นะครับก็จะได้เห็นตีต่อคำว่าปูสงฆ์ นะครับปูสงฆ์แล้วก็มีณจันหางหรือณเศรษฐี นะครับก็มีหมายเลขตัวอักษรภาษาไทย นะครับต่อกำกับเอาไว้นะครับจำนวนสร้างไม่มากนะครับจำนวนสร้างไม่มาก นะครับกล่าวกันว่าอย่างละประมาณ500ดอกท่านเรียกสูตรลงพระอักขระคาถาเองดังนั้นผมก็จะต้องมีหลักฐาน นะครับ มีหลักฐานให้อ้างอิงพิงถึงดังนี้ นะครับนี่เป็นแผ่นจานที่เป็นลายมือของท่าน นะครับแผ่นจานนี้นะครับ ปรากฏว่าหล่อหลอมเททองแล้วไม่ละลาย ปรากฏว่าเททองหล่อหลอมไม่ละลายเนื่องในการเท หล่อรูปหล่อนะครับรูปหล่อรูปเหมือนนะครับ รุ่นแรกนะครับรูปหล่อรูปเหมือนรุ่นแรกถ้าผมจำไม่ผิดวันนั้นน่าจะเป็น วันเสาร์ที่8กรกฎาคมหรือวันอาทิตย์ที่8กรกฎาคมเนี่ยปีพุทธศักราช2555หรือ56นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวต้องไปสืบค้นเรื่องราวที่น่าจะเป็นมหากาพย์นะครับถ้าหากหยิบยกขึ้นมาแล้ว นะครับพอดีวันนั้นน่ะผมไปทำงานข่าวในช่วงเช้า นะครับช่วงเช้าในอีกสำนักหนึ่งแถวสมุทรปราการ นะครับแถวสมุทรปราการพอให้เสร็จงานแล้วยังดูแล้วมีเวลาเหลือผมก็เลยตีรถนะครับเพื่อให้ไปทันงานในช่วงบ่าย นะครับก็ปรากฏว่าไปแล้ว ไม่ทันหรอกนะไปแล้วพอดีงานเขาเททองหล่อหลอมเสร็จหมดแล้วพิธีนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเขามีการ เท โลหะขี้เบ้าออกมานะครับผมก็ไปเจอแผ่นนี้ นะครับในที่เขาประกอบพิธีเททองนะครับ เขาก็เคาะออกมาแล้วผมก็เอ้ยอะไรเนี่ยไม่ไหม้อ๋อเป็นแผ่นยันตะกรุดของ หลวงปู่สงฆ์ที่ใช้นำไปหล่อหลอมรูปหล่อรุ่นแรกของท่านนะครับ ผมก็เลยเก็บเอาไว้มาทำเป็นหลักฐานให้ดูนะครับ ให้ดูนะครับ ถือว่าท่านฝากมรดกเอาไว้ให้ผมนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ นะครับ ท่านก็จะมีพระอักขระคาถาที่ท่านเรียกสูตรเนี่ยนะฮะ เป็นเฉพาะเจาะจงของท่านนะครับ นะฮะ ผมก็ไม่ได้แกะด้วยนะครับ นะครับ ก็ไม่ได้แกะ แล้วแผ่นโลหะก็ผมไม่ทราบเก็บดีเกิน ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ แต่ก็น่าจะยังอยู่ แต่ยังหาสืบค้นไม่เจอนะครับ ถือว่านะครับ ถือว่าหลวงปู่สงฆ์ท่านนะครับ ได้สร้างตะกรุดไว้สองรุ่นที่เป็นแบบมาตรฐานสากลนะครับ ส่วนสำหรับนะฮะ จะมีท่านใดนะครับ ที่เอานำแผ่นมาให้ท่านจารย์นะฮะ นำแผ่นมาให้ท่านจารย์ แล้วก็ไปออกจำหน่ายให้ในนามวัดนะครับ ก็มีนะฮะ นะครับ ก็ให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันนะครับ แต่มาตรฐานที่ออกโดยวัดบ้านทรายนะครับ ออกโดยวัดบ้านทรายนะครับ ก็จะมีสองรุ่นนะครับ ก็คือรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกที่จะเป็นเนื้อเงิน แผ่นโลหะเงิน แผ่นโลหะสำเร็จรูปเนี่ยฮะ รุ่นที่สองนะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็บรรจุไว้ในหลอดนะครับ ก็ให้ศึกษาสังเกตโค้ดนะครับ โค้ด แล้วก็ลำดับหมายเลของค์พระที่ลำดับหมายเลขตะกรุดที่ตอกเอาไว้เป็นตัวเลขภาษาไทยนะครับ วันนี้นะฮะ เราก็มาศึกษาทำความเข้าใจกับตะกรุดยุคใหม่นะครับ เรียนรู้กันแบบง่ายๆนะครับ และเรื่องราวของหลวงปู่สงฆ์นะครับ หลวงปู่สงฆ์ กนฺตธมฺโมนะครับ ถ้าหากจะหยิบยกขึ้นมาแล้วเนี่ย ผมได้บันทึกเอาไว้นะครับ ได้บันทึกเอาไว้ ดังที่ผมเคยเกริ่นขึ้นมาว่าเพื่อจะทำหนังสือแต่ไม่ได้ทำนะครับ เรื่องราวของท่านก็จะเป็นมหากาพย์นะครับ ตั้งแต่รุ่นแรก ยุคแรกนะครับ ตั้งแต่เหรียญรุ่นแรกที่สร้างกันมานะฮะ แล้วก็ต่อเนื่องเชื่อมโยงจนมาถึงบั้นปลายชีวิตของท่านนะครับ แล้วก็จนถึงเวลาการมรณภาพของท่านนะครับ หากท่านใดนะครับ นะฮะ มีโอกาสได้แวะเวียนไปกราบนะครับ รูปหล่อนะครับ รูปหล่อของท่านที่วัดบ้านทรายนะครับ ก็อธิษฐานจิตกับดวงวิญญาณของท่าน ก็ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ผู้รัตตัญญูนะครับ ผู้รัตตัญญูนะครับ ผู้รู้ราตรีนานนะฮะ พระเกจิคณาจารย์ผู้เฒ่านะครับ ที่มีอายุยืนยาวถึง 104 ปีนะครับ 104 ปีนะครับ ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่อยู่ในดวงใจของหลายๆ คนหลายๆ ท่าน แม้นวันเวลาจะผ่านไปแล้วอาจจะลืมเลือนกันไปบ้าง ก็ขอให้ได้นะครับ ระลึกนึกถึงนะครับ ก็คงจะต้องนะครับ ตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วในครั้งคราวหน้านะครับ ในครั้งคราวหน้า เราจะมีเรื่องราวที่เป็นสาระเป็นประโยชน์อันใด ให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน ก็ขอให้ได้ติดตามกันนะครับ นะครับ อย่างมี ชั้นเชิงนะครับ อย่างมีชั้นเชิงนะครับ หรืออย่างมีลำดับต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ